สวัสดีครับ เกษตรสวนพริกครับผม มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับผม มื้อนี้จะพามาดูบักพริกในนาครับ ปลูกได้ 80 มื้อครับผม ปลูกวันที่ 6 กับ 7 ธันวาครับ มื้อนี้ก็ 27 กุมภา กะ 80 มื้อครับ รู้สึกว่าจีบ่ปานใดครับ ดูแลยาก ใบกูด ใบแข็ง ใบร่วงครับ อู้ โรคหลายครับผม มันสิเกี่ยวกับแปลงนาก็บ่จักเด้อครับ เพราะว่านาผม ผมก็บ่เคยปลูกจักเทื่อ พอแต่มาปลูกปีแรกครับ ดูแลยาก เห็นของเพิ่นปลูกมันก็คืองามครับผม บัดมาปลูก มันบ่ได้คือของเพิ่นติครับ ดูแลยากอีหลีครับผม อู้ แต่ว่ามันก็น่าสิได้เก็บอยู่ดอกคิดว่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นอัมพวาพัดครับ ตัวนี้ ส่วนทางพู้นนู่น 10 กว่าร่องนี่จะเป็นสปีดฮอตเด้อครับ จะประมาณนี้นะครับผม 80 มื้อ สูงบ่เกินเข่าครับ แม่นเกินเข่าก็เกินนิดๆอยู่หรอก ส่วนมากสิบ่เกินหรอกครับ เพราะว่าผมเฮ็ดร่องมันสูงแหน่จักหน่อย ครับผม ทางนี้จะเป็นสปีดฮอตเด้อครับ อันนี้สปีดฮอต ลูกงามก็รู้สึกว่าจีบ่ปานใดครับ ร่วงหลายนี่ครับ ลูกงาม มันสิแสงบังจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ลูกงามกำลังออกหลายอยู่ครับ ตอนนี้กำลังออก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้อากาศมันร้อนนะครับ ร้อนแน่หนาวแน่นะครับ ดอกร่วงเบิด นี่มันพอก็เริ่มมาติดใหม่ครับผม พริกงามผมจะได้ลูกอยู่ จักกี่ถึง 10 เปอร์เซ็นต์บ่รู้ครับ เพราะว่าแหวกหามันบ่มีเลยนะครับ มันสิมีแต่มันกำลังแตกพุ่มใหม่ พวกที่แตกพุ่มก็กำลังเริ่ม แดดมันส่องจักหน่อยครับ ภาพมันก็ย้อนแสงบ่ค่อยนั่นปานใด นี่ครับ ประมาณนี้ กำลังเป็นดอก นี่นะครับ ลูกน้อยๆนี่ครับ ดอกก็ถือว่าหลายอยู่ แต่ว่าจักมันสิจับปานใดนะครับ ลางเทื่อเป็นลูกออกมาใหญ่เติบแล้วครับ ก็ยังร่วงเสยอยู่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามารับชม ช่องเกษตรสวนพริกผมครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้ครับผม ครับ สวัสดีครับ